โทรหาเบิ่งกันนะโทรหาแม่อยู่โทรศัพท์มันอยู่ซื่อ โอ้ย
มีคนโทรหามาอยู่เด้อล่ะ ได้ยินเสียงบ่
บ่กูนั้นมีแต่โทรศัพท์
ทำอะไร ปั้น
โอ้กูว่าสิคร้านไปเหี่ยวแท้ละ
ปั้น
ปั่นเข้าไปเหี่ยวปั่น
ทำอะไร
หายาไปเยี่ยวก่อน
ดูโทรศัพท์
อ้าว
ดูโทรศัพท์คิงคอน กับก็ที่ย่ามาชูกัน
เขาไม่ให้ดูโทรศัพท์เยอะนะ เป็นเด็กเนี่ย รู้ไหม เดี๋ยวสมองมันจะฝ่อแล้วก็ตาก็จะบอดด้วยนะ เอาไงล่ะทีนี้ นี่ปั้นดูเยอะเกินไปแล้วนะ รู้ไหม ทำไงล่ะทีนี้ เกิดตาบอดมาทำไงเนี่ย ใครช่วยอะไรได้ ช่วยได้ไหมนี่ เอา <laughs> ปิดกล้องแม่ทำ
ใช้ชุด
แม่ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้อย่ามายุ่ง
อยู่นี่
อะไร
ให้บันเป็นผี
อะไรนะ หนูทำการบ้านเสร็จหรือยัง
อยู่ให้ทำกันบ้านเชียว
การบ้านมีข้อความว่ายังไงบ้าง เขียนชื่อหรือยังคะ อุ้ยไหนดูสิ เล็บทำไมดำจังเลยเนี่ย เนี่ยถ้าเล็บดำแบบนี้รู้ไหม
ไปมันก็ถอด
เขาไปจกหูขี้มานะเนี่ย
ไม่ใช่
<laughs> ทำไมถึงจะไม่ใช่ ขี้ทรงพลังนะเนี่ย จูดจี๊ดจูดจี๊ด ปิ้ว ไหนยิ้มสิ
นอนแต่ก็
ไหนยิ้มสิ
เมื่อเช้าละให้แล้วก็ลุก
ไหนยิ้มสิ อันนี้หนูนอนหลับไหมที่โรงเรียน วันนี้หนูหลับไหมที่โรงเรียน อ้าว <laughs>
อายาจี
เอาวันนี้หนูหลับไหมที่โรงเรียน
นอนหลับไหมกับเพื่อน